มัสการพระคุณเจ้าค่ะ
สาธุ
ขอกราบเรียนถาม
เก่งมาก
อ่า หนูมีเรื่องสงสัยค่ะ คือ การบังคับคนเข้าวัดทั้งทั้งที่เขาไม่ต้องการเนี่ยถือเป็นบาปมากไหมคะ
พระอาจารย์รู้ว่าเราถูกบังคับ เป็นคำถามที่ดี ศิษย์น้อยๆบัวงามวิทยามีคำถามกับพระคุณเจ้าว่าการที่เราบังคับคนอื่นเข้าวัดเนี่ย โดยที่เขาเต็มใจไหมลูกไม่เต็มใจใช่ไหม
อ่ามันมีเหตุสุดวิสัยของตัวหนูเองเจ้าค่ะ ก็เลยไม่อยากเข้าไปเจ้าค่ะ
ยังไม่ถึงเวลาดีกว่าเนาะ คำว่าเป็นบาปนี่คนชวนหรือตัวเรา
อ่า
โฟกัสหน่อยโฟกัสที่ตัวเราด้วยคนชวนอ่ะจะได้ตอบถูก เพราะมันเป็นสองปัจจัยนะ
ทั้ง หนูอยากได้คำตอบ
ว่า
ของทั้งสองคนเลยเจ้าค่ะ
อ่าได้ได้ได้ ฉลาดมากเลยคนนี้ หนึ่งมีความกล้าที่จะถามแล้วก็ชัดเจนในคำถามคำตอบด้วย ประการแรกคนที่ชวนก่อนนะลูกนะ คนที่ชวนหนึ่งเขาจะมีความปรารถนาดีต่อเรา เพราะการชวนคนเข้าวัดเนี่ยได้หนึ่งคนนี่เท่ากับได้สร้างกฐินสร้างผ้าป่า ตั้งหลายกอง เท่ากับสร้างโบสถ์สร้างศาลาเพราะกายวาจาใจนี้เป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุดการที่คนคนหนึ่งได้เข้าวัดฟังธรรมเพราะเราชวนเราแนะนำ บุญจะเกิดแก่คนที่ชวน ตลอดกาลตลอดเวลาแม้ตายไปบนสวรรค์คนที่เราชวนเป็นสวดมนต์ไหว้พระก็ส่งถึงเราอยู่ตลอดเอาเป็นว่าคนที่ชวนก็มีความปรารถนาดี ถ้าเราไม่ไปทีนี้ ให้ใช้คำพูดที่ดีงามต่อกัน อย่าให้มีอคติต่อกัน เหตุผลต่างๆนานาคนชวนเขาปรารถนาดีเมื่อเราไม่ไปถ้าคนชวนมีปฏิฆะคนชวนจะเป็นบาป ถ้าคนมาชวนเราเราไม่ไปแล้วเขาอุเบกขาวางเฉย เมตตาต่อเราแล้วเราไม่เมตตาตัวเองเขาอุเบกขาบาปจะไม่เกิดแก่คนที่ชวน เข้าใจนะ คนที่จะชวนไปวัดให้วางใจให้ดีหนึ่งตั้งจิตเมตตาไปชวนเขาก่อนถ้าเขาไม่ไปอย่าโกรธอย่าโทสะอย่ามีปฏิฆะ เราจะไม่บาปคือเมตตาเขาแล้วเขาไม่เมตตาตัวเองก็สุดแล้วแต่ก็ใช้ พรหมวิหารตัวที่สี่อุเบกขา ภัยจะไม่มีประการที่สองสำหรับคนที่ถูกชวน ถ้าไม่ไปจะบาปไหมก็ต้องดูจิตของเราบาปคือจิตเดือดร้อนร้อนเนื้อร้อนใจไม่สบายใจ การกระทำในที่ทำไปแล้วร้อนใจในภายหลังสิ่งนั้นเรียกว่าบาปสิ่งทั้งหลายจำเอาไว้ ถ้าเราไม่ไปถ้าใจเรา ดีอยู่ยังไม่ถึงเวลาไม่โกรธเขาไม่ร้อนใจไม่ปฏิฆะและเชื่อว่า ขอบคุณที่มาชวนเป็นสิ่งที่ดีวันหนึ่งถึงเวลาเราจะไปแต่ตอนนี้เหตุสุดวิสัยยังไม่ได้ไปแล้วก็วางใจขอบคุณเขา ดูใจตัวเองโดยที่ไม่ให้ ความไม่สบายใจเกิดขึ้นบาปก็ไม่เกิดทั้งสองฝ่าย และวันหนึ่งข้างหน้า การชวนไปทำความดีนี้จะมาเชื่อมกันเองครั้งพุทธกาลลูกมีเศรษฐีคนหนึ่งมีทรัพย์มากรวยมาก ลูกของเศรษฐีไม่เข้าวัด นะไม่ใช่แต่เรานะ รวยมากมีเงินมีทองทำได้ทุกอย่างแต่อย่างเดียวที่ทำไม่ได้คือลูกไม่เข้าวัด มีความทุกข์เหลือเกิน พ่อนี่เข้าวัดสวดมนต์บรรลุธรรมดวงตาเห็นธรรมแจ้งสว่างแล้วว่า พระธรรมนี่ประเสริฐเลิศล้ำที่สุดรักลูกมากที่สุดอยากให้ลูกเจอสิ่งที่ดีสูงสุดเงินทองที่พ่อมีใช้ไปวันหนึ่งก็ต้องตายถ้าไม่มีบุญก็ต้องตกนรกดังนั้นลงทุนเลย ลูกๆอยากได้ตังค์ไหมลูกโอ้แน่นอนสิพ่ออยากให้ตังค์พ่อให้แน่นอนแต่ มีข้อแม้นะว่ามาเลยพ่อให้เยอะๆนะ วันพระทุกวันพระลูกไปวัดนะไปจำศีลแปดที่วัดพ่อจะให้ตังค์จะเอาเท่าไหร่เดี๋ยวพ่อให้ สบายมากพ่อ พ่อก็ให้ตังค์ไป เขาก็ไปวัดเพื่อจะเอาตังค์กับพ่อแต่ไม่ได้มาสวดมนต์กับเรานะไปนอนที่โรงครัว นะรอเมื่อเดี๋ยวจะสว่างกลับไปเบิกตังค์กับพ่อพ่อก็รู้นะว่าลูกไม่ได้เต็มใจไปเพื่อจะเอาตังค์ไม่ได้ไปสวดมนต์ไม่ได้ไปไหว้พระไม่ได้ฟังธรรม ไปแอบนอนอยู่มุมใดมุมหนึ่งเพื่อให้พ้นวันอุโบสถเช้ามาก็มาเบิกตังค์ลูก พ่อก็ใจเย็น วันหนึ่งวันสองวันสามพอนานๆเข้า เรียกลูกมาอีกเห็นไหมการเป็นพ่อแม่การเป็นครูอาจารย์ที่มองการแกก็ใจเย็นลูกอยากได้ตังค์เพิ่มไหมลูกแน่นอนสิพ่อเอางี้แล้วกันถ้าอยากได้เพิ่มไม่ยากเลย อีกนิดเดียวนะลูกพระพุทธเจ้าเทศไหมพระพุทธองค์เทศนาไหมอ๋อเทศพ่อลูกฟังไหมป่าผมไปนอนที่โรงครัวเอางี้แล้วกันเดี๋ยวพ่อเพิ่มตังค์ให้ ไปฟังเทศมาแล้วมาเล่าให้พ่อฟังหนึ่งข้อ จะเพิ่มให้อีกหนึ่งเท่าเลย โอ้มันง่ายๆนี่หว่าแค่ฟังเทศแล้วไปบอกอีกข้อหนึ่งได้เพิ่มอีกเท่าหนึ่ง หลังจากนั้นก็รอเวลาลูกเมื่อไหร่นะพระศาสดาจะทรงแสดงธรรมจะแสดงตอนเย็นๆตั้งจิตตั้งใจทั้งวันวันนั้นไม่นอนทีนี้มีสมาธิในการตั้งจิตตั้งใจที่จะฟังธรรม พอพระศาสดามาแสดงธรรม ก็ไปตั้งใจฟังธรรม พระพุทธองค์ก็ทราบแล้วว่าคนนี้มีบุญจากการมาที่วัดแล้วแม้ไม่ได้ตั้งใจก็ตามเข้าไปในเขตวัดบุญเกิดแล้วลูก เพราะไม่ได้ทำบาปไง ตั้งใจฟังธรรม ฟังไปฟังก็ลืมฟังไปอีกก็ลืมฟังไปอีกก็ลืม ก็เลยตั้งสมาธิอย่างสุดๆสุดท้าย จำคำได้หนึ่งข้อจำไว้นะ ถ้าจำคำเทศของพระศาสดาได้หนึ่งข้อแม้เพียงข้อเดียวก็จะประเสริฐเลิศล้ำแก่ชีวิตเกิดความสว่างไสวขึ้นจำธรรมะได้หนึ่งข้อแล้วพิจารณาเกิดความสว่างวาบขึ้นลูกชายบรรลุธรรม ตาสว่างใจสว่างแล้วนี่ คิดถึงพ่อทีนี้วิ่งกลับไป ไม่ได้ไปขอตังค์เพิ่มไปกราบเท้าพ่อ ขอบคุณพ่อที่จ้างลูกเข้าวัด ซาบซึ้งแล้วที่ผ่านมาลูกเกเรเกเต เสียผู้เสียคนไปพ่อลงทุนจ้างลูกเข้าวัดบัดนี้เจอพระธรรมแล้ว ไม่เอาตังค์และไปกราบเท้าพ่อแล้วก็ไปวัดเองด้วย นะเห็นไหมดังนั้น ถ้าเขาชวนบ่อยๆ ศิษย์น้อยๆก็ลองไปดูสิ วัดป่าโนนคำสมบัติยินดีต้อนรับ นะ ไม่เป็นบาปถ้าไม่โทสะอนุโมทนา
ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าคนที่ถูกชวนไปเนี่ยไม่สบายมากหรือแบบ มีความทุกข์จนไม่สามารถออกไปไหนได้จนต้องพักฟื้นอยู่ในบ้านคนเดียวนี่ถือว่ายังไงคะ
ต้องพักผ่อนก่อนกายหยาบเป็นสิ่งสำคัญการทำบุญที่ให้ลำบากกายที่ให้ลำบากใจนะลูกนะ หนูต้องดูแลตัวเองก่อนให้สบายดีแข็งแรงดีร่างกายแข็งแรงจิตใจจะแข็งแรงตามไปด้วย นะดูแลตัวเองก่อน ไม่ต้องห่วงบาป ขอดูแลตัวเองก่อนถ้าเราแข็งแรงดีไปวันไหนก็ได้อนุโมทนา มีสิ่งอะไรอีกไหม
อ่าไม่มีแล้วค่ะ
แจ่มแจ้งหรือยัง
ไม่มีแล้วค่ะนมัส
สบายใจหรือยัง
ค่ะ
ทั้งสองฝ่ายนะคนที่มาชวนบอกเขาด้วยนะ
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะนมัสการ
อนุโมทนาบุญหน่อยเพื่อนๆ